ใช้โลกภายในดึงดูดเงินล้านค่ะ ชีวิตของคนเราเป็นไปตามความรู้สึกของเราค่ะ ความรู้สึกของเราเนี่ยผลิตมาจากความคิดของเราอีกทีหนึ่งค่ะ จุดเริ่มต้นคือความคิดค่ะ เมื่อคิดดี เราจึงรู้สึกดี เมื่อเรารู้สึกดี เราจึงกระทำดีค่ะ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ นี่คือหลักการของมันค่ะ คุณมีหน้าที่รักตัวเอง คำว่ารักตัวเองหมายความว่า เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายถึงวัตถุ เลือกทานอาหารดีๆ ออกกำลังกาย ใส่เสื้อผ้าดีๆ เลือกของใช้ดีๆ อันนั้นเป็นภายนอกค่ะ อันที่สำคัญที่สุดคือ เลือกความคิดที่ดีค่ะ นี่คือการแสดงออกว่าเรารักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่อารมณ์เสียค่ะ เราจะไม่อยากอารมณ์เสียเลย เราจะพยายามทำให้ตัวเองอารมณ์ดีที่สุด แฮปปี้ที่สุด เพราะเรารักตัวเราเองค่ะ ถ้าคนอื่นมาอารมณ์เสียใส่เรา แล้วเราก็ไปอารมณ์เสียตามสถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นมา เราก็ไม่รักตัวเองสิคะ แต่เรารักตัวเองไง เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากๆ ดังนั้นสถานการณ์ภายนอกเราควบคุมไม่ได้ค่ะ ควบคุมได้แค่ ความคิดเราค่ะ